สวัสดีครับพบกับผมนะครับอุ้มพงเทพคงนุ่นครับทีมงานปุ๋ยสั่งตัดสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลครับผม
ครับผมนะครับเด่นวรยุทธ์ภักดีจิตนะครับทีมงานปุ๋ยสั่งตัดสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดครับผม
ครับผม
ครับพี่อุ้มวันนี้เรามาอยู่ที่แปลงนา
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นแปลงนาของพี่อุ้มอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้มาติดตามครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
นะครับหลังจากหว่านปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งตอนนั้นหลังจากหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วก็ถือว่าข้าวสวยมากนะครับก็ปุ๋ยรอบแรกนะครับสำหรับนาแปลงนี้นะครับผมพี่อุ้มหว่านปุ๋ยสูตรอะไรไปครับผม
ก็เป็น3 16 0
3600
ครับผม
นะครับก็จะเป็นปุ๋ยรอบแรกที่มีตัวหน้าสูง
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็มีส่วนของซิลิคอนด้วย
กดซิลิคอน
นะครับผมหลังจากหว่านไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่อุ้ม
ก็หลังจากหว่านไปนี่ก็ ประมาณ3 วันถึง4 วันเนี่ย
ครับผม
เข้าจะเริ่มใบเขียว
ครับ
เขียวแล้วก็ใบเริ่มตั้งนะครับ
ครับ
เขียวใบตั้ง ก็เริ่ม เขียวดีเขียวไปเรื่อยๆเลยครับผมตั้งแต่ที่หว่านไปประมาณสักอายุข้าวประมาณสักเดือนนิดๆครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็ความเขียวก็คือเขียวไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับเขียวไปเรื่อยๆเลย
นะครับผมแล้วการแตกกอเป็นไงบ้างครับ
ก็แตกกอก็ดีครับ
ครับผม
ก็ แตกกอดี
ครับ
นะครับใบตั้ง นะครับเขียวสวยมาเรื่อยๆเลย
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นอีกกี่วันครับถึงจะหว่านปุ๋ยรอบสอง
ก็อีกประมาณ2
ครับ
เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆ
ครับผม 2 เดือนกว่า
นะครับก็ถึงเวลาที่เหมาะสมเลยนะครับใกล้ตั้งท้อง
ครับผมก็ใช่ครับ
นะครับผมใช้สูตรอะไรครับพี่อุ้ม
ก็ ช่วงนั้นก็จะเป็นผมจะใช้สูตรเป็น21 41
21 4 21
ครับผม
ก็คือปุ๋ยสกัดของเรา
ใช่ครับ
นะครับก็21ตัวหน้าก็คือความเขียว
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือทิ้งได้เลยนะครับแต่ว่าปุ๋ยตัวกลางเนี่ย4ตัวกลางเนี่ยคือระบบการแตกรากแตกกอ
ใช่ ครับผม
นะใช้เพียงนิดเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นตัวท้าย
ครับผม
นะครับ21ตัวท้ายเป็นตัวสร้างเม็ดสร้างแป้ง
ใช่ครับ
สร้างน้ำหนักให้เต่ง
ใช่ครับ
นะครับก็วันนี้นะครับที่มาดูกันนะครับเมื่อกี้เดินดูละ สวยมากๆเม็ดเนี่ยสวยมากๆแล้วก็ความเขียวนี้เขียวสวยเลย
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพ
ครับผม
นะครับ เห็นผลยังไงบ้างนะครับสำหรับพี่อุ้มสูตร21 41ครับผม
ก็21 41ที่หว่านไปนะครับหลังจากหว่านไปเนี่ย
ครับ ครับ
ข้าวก็เริ่มเขียว
ครับ
เขียวเขียวตั้งแต่ที่หว่านรอบแรกแล้ว
ครับ
แล้วก็พอได้หว่าน21ทีนี่ก็ เขียวอีกเขียวมาเรื่อยๆเลย
ก็แสดงว่าหลังจากหว่านปุ๋ย3.0ก็คือเขียวนาน
ครับ ครับผม
ยันรอบ2เลยนะครับทำให้เมื่อพี่อุ้ม
ใช่ครับ
หว่าน21 41ก็คือเขียวต่อเนื่องกันไปเลย
ใช่เขียวต่อเนื่องเลย
นะครับแล้วก็สังเกตด้วยนะครับเมื่อกี้สังเกตด้วยคือข้าวของพี่อุ้มเนี่ยใบตั้ง
ครับผม ใช่ครับ
คือสวยมากก็คือการที่ข้าวใบตั้งเนี่ยก็เกิดจากซิลิคอน
ใช่ใช่
นะครับที่ไปเสริมเซลล์ของใบข้าว
ครับผม
นะครับทำให้ใบข้าวนี้ตั้ง
ใบตั้งแล้วใบใหญ่ด้วย
ครับ ใบใหญ่ด้วย
ครับผม
ใบหนาด้วยใบใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
ก็ส่งผลให้การสังเคราะห์แสงได้ดี
ครับผม
นะครับหน้าใบใหญ่ก็คือทำให้แสงสังเคราะห์ได้เยอะแล้วก็การปรุงอาหารได้เยอะนะครับข้าวที่ไปดูเม็ดเมื่อกี้ก็คือรวงยาว
ครับ ใช่ อ่า
แล้วก็เต็มเม็ด
ครับผม
เกือบทั้งรวงเลย
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ก็คือสร้างน้ำนมข้าวอยู่สร้างแป้งอยู่
ครับเพราะว่า
นะครับ
ช่วงเวลานี้กำลังสร้างแป้งเลย
ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ ดูแล้วก็หลังจากนี้ไปก็
ครับ
น่าจะเมล็ดเต่งแน่นอน
ครับผมก็กะว่าเห็นสภาพข้าวแบบนี้ปีนี้กะว่าแปลงนี้ได้เท่าไหร่ ครับผม
ก็หวังนะครับ <laughs> หวังว่า6
ครับผมครับผม ครับ
ไร่นี่สัก6 ตันก็
6 ตัน
พอใจครับ
โอ้โหไร่ละตันไปเลย
ก็
นะครับ
ลองดูครับลองดู
ลองดูเนาะเดี๋ยววันที่พี่อุ้มจะเกี่ยวข้าวพี่อุ้ม
ครับผม
นะเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตมาเก็บภาพ
ได้เลย
เก็บเม็ดข้าวรวงข้าวนะเพื่อที่จะ
ได้เลยครับ
ประชันพันธุ์นะครับปุ๋ยสั่งตัดของเรานะซึ่งเป็นปุ๋ยที่ผลิตด้วยคุณภาพ
ครับ ใช่ ครับด้วยแม่ปุ๋ยที่คุณภาพแล้วเครื่องผลิตปุ๋ยที่มีมาตรฐานเนาะ
ครับผม มาตรฐานใช่ครับ
เราก็ ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์อัตโนมัติเลย
ถือว่าทั้งเครื่องทั้งแม่ปุ๋ยแบรนด์นะครับแล้วก็ซิลิคอนเป็นสารเติมเต็ม
ครับผม ใช่ครับ
ที่สำคัญก็คืออย่างหนึ่งคือปุ๋ยตัดเนี่ยเราก็จะมีทีมงานที่จะออกไปตรวจวัดค่าดินให้กับทางสมาชิก
ครับ ใช่ครับ ใช่
ทำให้เราสามารถบอกได้เลยว่าแปลงนี้ควรจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรเพราะเรารู้ค่าดินแล้วเนาะ
ใช่เรารู้ค่าดินเลย
ครับผม
เราสามารถแนะนำให้กับสมาชิก
ครับ
ที่จะใช้ปุ๋ยสั่งตัด
ครับ
ว่าแปลงนี้
ครับ
ใช้สูตรไหน
ครับผม
แล้วสูตรแรกสูตรอะไรสูตรสองสูตรอะไรนะครับเราก็แนะนำให้กับสมาชิกสมาชิกก็ได้รู้ว่า
ครับผม ครับผม
ใช้ปุ๋ยได้ถูกตามเนื้อนาได้เลย
ก็เป็นการประหยัดแล้วก็ได้ผลผลิตข้าวที่ดีด้วยอย่างของพี่อุ้มก็คือช่วงที่ก่อนพี่อุ้มจะทำนาก็ทีมงานเราก็มาวัดที่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ครับวันนี้แปลงนี้ผมก็วัดค่าดินไปแล้วเรียบร้อย
ครับผมก็จะเป็นสูตร3 16 0แล้วก็21 41
ครับผม
นะครับผม
ครับผมแล้วก็แปลงนี้มันเป็น เมล็ดพันธุ์ด้วย
ครับผม
นำตามโครงการด้วยนะครับผมก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของ
ครับ
ที่ตลิ่งต่ำ
ครับผม
นี้เป็นกข85
ครับผมก็เป็นโครงการพันธุ์ข้าวของทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดของเราด้วย
ครับผม ครับของที่พนม
ครับผมก็เป็นข้าวที่สวยมากๆแล้วก็มองไปนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับก็คือเสมอ นะไม่มีหญ้าเลยแล้วก็ข้าวเนี่ยเขียวสวยเสมอหมดเลย
<laughs> ครับผม
นะครับรวงข้าวก็เสมอหมดเลยนะครับก็คาดว่าปีนี้นะครับเม็ดพันธุ์ของทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับโครงการของเราก็คือได้ข้าวที่มีคุณภาพที่จะนำเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยตัวนี้ไปปลูกต่อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นคุณภาพด้วยคุณภาพตั้งแต่ปุ๋ยละนะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพครับพี่อุ้ม
ครับผม ใช่ครับ ครับผมครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่อุ้มมากนะที่ให้ข้อมูลดีๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ